ดวงรายวันประจำวันศุกร์ที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2564 แรม 10 ค่ำเดือน 10 ปีฉลู คนเกิดวันจันทร์ การงาน งานที่คิดว่ายากจะสำเร็จแบบฟลุกๆ แนะนำทำบุญด้วยการงดทานเนื้อสัตว์เพื่อเสริมดวงให้ดียิ่งขึ้น การเงินแม้ว่าเงินก้อนใหญ่จะยังไม่มา แต่ก็มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาให้ชื่นใจบ้าง ความรักคนมีคู่บางอารมณ์อาจมีงอนกันบ้าง แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับมาคุยกันเหมือนเดิม คนโสดความรักยังเงียบยังไม่เจอคนถูกใจในช่วงนี้ สีนำโชคสีเขียว สีไม่เป็นมงคล สีทอง สีเทา และสีควันบุหรี่ เลขนำโชค เลข 4 เลข 6 และเลข 8 คนเกิดวันอังคาร การงาน งานเดือนนี้อาจเหนื่อยหน่อย ความสำเร็จยังอีกไกล ขอให้อดทน การเงิน ดวงการเงินดี มีรายได้เข้ามาเกินคาด ความรัก คนมีคู่ ต่างฝ่ายต่างทำงานจึงไม่มีเวลาให้กัน คนโสดยังไม่มีคนเข้ามาช่วงนี้ แต่ถ้าหาเงินหาทองได้แน่นอน สีนำโชคสีเขียว สีไม่เป็นมงคล สีทอง สีเทา และสีควันบุหรี่ เลขนำโชค เลข 4 เลข 6 และเลข 8 คนเกิดวันพุธ การงาน ความสำเร็จสมหวังจะค่อยๆปรากฏให้ชื่นใจทีละเรื่อง การเงิน ดวงการเงินดีไม่ผิดหวัง มีเงินเข้ากระเป๋าเรื่อยๆ ความรัก คนมีคู่ ความรักจืดจาง เพราะไม่ค่อยแสดงความหวานออกมาให้อีกฝ่ายเห็น คนโสดจากเพื่อนกลายเป็นความสัมพันธ์แบบหวานชื่น สีนำโชคสีเขียว สีไม่เป็นมงคล สีทอง สีเทา และสีควันบุหรี่ เลขนำโชค เลข 4 เลข 6 และเลข 8 คนเกิดวันพฤหัส การงาน มีความสำเร็จและความก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ การเงินมีเงินเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ความรัก คนมีคู่ ความรักมั่นคง เหนียวแน่นดี คนโสด โสดต่อไปยังไม่มีใครเข้ามาตอนนี้ สีนำโชคสีเขียว สีไม่เป็นมงคล สีทอง สีเทา และสีควันบุหรี่ เลขนำโชค เลข 4 เลข 6 และเลข 8 คนเกิดวันศุกร์ การงาน งานดีขึ้นเรื่อยๆ ค่อยเป็นค่อยไป ช้าหน่อยแต่ปังแน่นอน การเงินยิ้มหน้าบานเพราะมีรายได้เข้ามาจากหลายช่องทาง ความรักคนมีคู่ ความหวาน 0% แต่ความมั่นคงมีเป็นร้อย คนโสดมีเกณฑ์ได้ลงจากคาน มีโอกาสพบรักในไม่ช้า สีนำโชคสีเขียว สีไม่เป็นมงคล สีทอง สีเทา และสีควันบุหรี่ เลขนำโชค เลข 4 เลข 6 และเลข 8 คนเกิดวันเสาร์ การงาน เหนื่อยเพราะต้องทำทุกอย่างด้วยตนเอง แต่ผลลัพธ์ดีแน่นอน การเงินมีรายได้เข้ามาพอสมควร แต่ก็มีรายจ่ายตามมามากมาย ความรักคนมีคู่เดี๋ยวทะเลาะเดี๋ยวดีกันเป็นสีสันของชีวิต โดยรวมแล้วยังดีอยู่ คนโสดยังไม่มีเกณฑ์ได้พบรักกับเขาสักที สีนำโชคสีเขียว สีไม่เป็นมงคลสีทอง สีเทา และสีควันบุหรี่ เลขนำโชคเลข 4 เลข 6 และเลข 8 คนเกิดวันอาทิตย์ การงาน งานยังทำได้สบายแม้ว่าจะเหนื่อยหน่อย ขอให้อดทนจะพบกับความสำเร็จ การเงินมีรายได้เข้ามาแต่มีเหตุต้องใช้จ่ายออกไปทันที ความรักคนมีคู่ต่างคนต่างทำงานเพื่อสร้างครอบครัวให้เป็นปึกแผ่น คนโสดทำแต่งานจึงลืมคิดเรื่องความรักไปเลย สีนำโชคสีเขียว สีไม่เป็นมงคล สีทอง สีเทา และสีควันบุหรี่ เลขนำโชคเลข 4 เลข 6 และเลข 8